ต่อจากนั้น Apple เปิดตัว iPhone รุ่นใหม่อย่าง iPhone 14 ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายอยู่ในปัจจุบันในวันที่ 8 กันยา ปี 2022 iPhone 14 Series นั้นมาในรูปลักษณ์ที่คล้ายเดิม และได้รับการปรับดีไซน์เพียงเล็กน้อย แบ่งออกเป็น 2 รุ่น คือ iPhone 14 และ iPhone 14 Plus โดยจะมาในดีไซน์แบบเดียวกับ iPhone 13 ที่ยังคงมีรอยบากเช่นเดิม มีหน้าจอ 2 ขนาดด้วยกันคือ 6.1 นิ้ว และ 6.7 นิ้วตามลำดับ iPhone 14 มีให้เลือกด้วยกันอยู่ 5 สี ได้แก่สี Starlight Midnight Blue Purple และ Red Product ตัวเครื่องเป็นอลูมิเนียม และใช้กระจกหน้าจอเป็น Ceramic Shield แบบเดิม ดีไซน์กล้องหลังมาในแนวทแยงเช่นเดียวกับ iPhone 13 iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ยังคงเป็นดีไซน์เดียวกับ iPhone 13 Series